สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับไบรตันซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม เวลาการแข่งขันครับเวลา 2 ทุ่มตรงครับตามเวลาประเทศไทย ส่วนลิงก์ที่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดนะครับก็มีอยู่ 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือ 2 Premier Football 1 แล้วก็ 2 Premier Football 2 ครับ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอริกเทนฮากกำลังได้ประเดิมเกมอย่างเป็นทางการนัดแรกกับปีศาจแดงนะครับ หลังจากที่สร้างความฮือฮาในพอสมควรในช่วงแรกครับของการอุ่นเครื่อง อย่างไรก็ตามครับ3เกมหลังในช่วงปรีซีซั่นของพวกเขากลับมาฟอร์มตกไม่ชนะใครเลย จนแฟนเริ่มตั้งคำถามในใจว่าถึงเวลาแล้วหรือยังปีศาจแดงจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งเสียทีคือวันอาทิตย์นี้รู้กันเลยครับ ความพร้อมก่อนเกมยังคงลุ้นความฟิตของเจเดนซันโชที่มีอาการป่วย และก็ 2 ดาวรุ่งอย่างเบรนดอนวิลเลียม และก็ฟากุนโดเปยตรีครับจะกลับมาฟิตทันที และมีส่วนร่วมกับเกมนัดเปิดสนามพวกเขาได้ทันหรือไม่ การคาดการณ์11ตัวจริงครับเริ่มจากผู้รักษาประตูครับเป็น DKR กองหลังครับเป็นดาโลแม็กควายวารานลุกชอกองกลางเป็นซันโชเฟสบูโนเฟนัสสกอตเมกโทมิเน่แล้วก็เรดฟอร์ดครับส่วนกองหน้าครับเป็นมาร์เชียลครับ ส่วนไบรตันครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเกรแฮมพอตเตอร์ครับที่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา ยาวมาจนถึงการอุ่นเครื่องปรีซีซั่นครับที่ชนะไปถึง 3 จาก 5 เกม และบุกไปแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนการเสริมทัพในปีนี้พวกเขามีเพียงดาวรุ่ง หน้าใหม่ 2 รายที่พึ่ง ยังไม่พร้อมสลับมีบทบาทกับชุดใหญ่ทันที ต้องมาลุ้นกันว่าพลพรรคนกนางนวลนะครับจะยังคงฟอร์มเก่งเอาไว้ได้ หรือไม่ในยามที่ไม่มีตัวเก่งอย่างอิฟบิซูมากลุ่มเกมแดนกลางครับ สภาพทีมก่อนลงการแข่งขันนะครับจะยังไม่สามารถใช้งานยาคุบมูเดอร์ที่ยังมีการบาดเจ็บบริเวณที่เข่าส่วนในรายของอเล็กซิสแม็กซ์อลิเตอร์ครับที่มีการบาดเจ็บสะโพกยังต้องลุ้นว่าฟิตทันในส่วนร่วมในเกมนี้หรือไม่ สำหรับข่าวต่อมาครับหอกวัย 19 ปีอย่างเบนจามินเซชโกครับจากเรดบูลซันบวกครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจทุ่มเงินมูลค่ามหาศาลนะครับในการคว้าตัวแข้งรายนี้ในตลาดรอบนี้ครับอันนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ หัวหอกวัย 19 ปีรายนี้ใกล้กลายเป็นนักเตะ ที่น่าจับตามองหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดในออสเตรียครับบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับผลงาน 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 36 นัดเมื่อรวมทุกรายการครับโดยล่าสุดนะครับเชสโกเองนะครับยังคงเป็นคนทำประตูโทนพาทีมเอาชนะลิเวอร์พูล 1-0 ในแมตช์กระชับมิตรปรีซีซั่นเมื่อสัปดาห์ก่อน ผลงานร้อนแรงดังกล่าวของดาวยิงทีมชาติสโลวีเนียรายนี้ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงเรอัลมาดริดเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในตลาดรอบนี้โดยท่าทีล่าสุดนะครับจากซาบัวเองเนี่ยพวกเขาพร้อมจะตอบรับการปล่อยตัวเชสโกออกจากทีมหากได้รับข้อเสนอระดับ 45 ล้านปอนด์ มันอาจจะเร็วเกินไปสักซัมเมอร์หนึ่งสำหรับเขาครับแต่ทุกสโมสรกำลังพิจารณาค่าตัวระดับที่ลิเวอร์พูลจ่ายไปให้กับเบนฟิก้าในดีลของดาร์วินนูเนสและตระหนักว่าพวกเขาอาจจะต้องจ่ายมากกว่าเดิมอีกสัก20ล้านปอนด์หากรอไปอีก12เดือนข้างหน้าไอนิวรายงานแหล่งอ้างอิงข่าวผู้เชี่ยวชาญในตลาดนักเตะบอกว่าซาบวกนั้นต้องการเซโก้นะครับเพื่อโมแข้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องรีบปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็พร้อมจะตอบรับหากมีข้อเสนอที่น่าพอใจเข้ามา รายงานระบุว่าเอเย่นต์ของเชสโกเองนะครับได้หารือเบื้องต้นกับแมนยูนิวคาสเซิลและเชลซีครับเป็นที่ไปแล้วในราว2สัปดาห์ก่อนแต่ซาบวกเองนะครับยังคงยืนการครับว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ข่าวต่อมาครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพิจารณาตัวเลือกอันดับรองในการเสริมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หากทีมไม่สามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับ แฟรงกี้เดยองได้นะครับ มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของเทนฮากครับสำหรับปีศาจแดงเองในซัมเมอร์นี้แต่ทว่า รอแล้วรอเล่านะครับไม่สามารถปิดดีล แล้วก็สามารถคว้ากองกลาง วัย 25 ปีรายนี้ท่ามกลางข่าวรายงานว่าล่าสุดนั้นเชลซีครับพร้อมจะเดินหน้าปาดหน้าเรดเดวิลครับในดีลดังกล่าวโดยอาศัยว่า ตัวเองนั้นได้ไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สามารถดึงดูดสตาร์ชาวรัฐรายนี้ได้นะครับ รายงานจากคอสออฟไซด์ครับแหล่งข่าวของฟาบริซิโอ โรมาโนครับกูรูนักข่าวด้านการซื้อขายนักเตะชาวอิตาเลียนระบุว่าปีศาจแดงตั้งเป้ากับทางเลือกรองอย่างรูเบน เนเวสสังกัดวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอร์สครับและก็ยูริเตลมองจอมทัพของเลสเตอร์ซิตี้เพื่อร่วมลีกแทนที่หากสุดท้ายแล้วนะครับพวกเขาไม่สามารถปิดดีลเดยองได้ทันการครับ โดยถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับได้เสริมทัพไปแล้วทั้งหมด3รายครับลิซานโดร มาร์ติเนส ไทเรล มาเลเซีย และก็คริสเตียน เอริเชนครับภายใต้มูลค่าราว65ล้านปอนด์โดยพวกเขานะครับได้ตกเป็นข่าวคราวเฟงกี้เดยองครับจากบาร์เซโลนาอันโตนีอาแจ็กซ์และล่าสุดนั้นเบนจามินเชสโก้ครับเรดบูลซันบวกอย่างต่อเนื่องครับก็ต้องมาดูนะครับว่าท้ายสุดแล้วนะครับปีศาจแดงของเรานะครับจะสามารถปิดดีลกับใครได้บ้างนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ